สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้นำเชียร์กสิพาไปตามแนวทางเลขลาวพัฒนาของปู่ขุนเนาะค่ะอ่าเลขลาวพัฒนาของปู่ขุนตามมานี่ หลุดยากเนาะค่ะ ล่าสุดนี่ปู่ แตกบนแตกล่างค่ะหกเจ็ดตรงตรงบ่ต้องกลับเก้าเจ็ดตรงตรงบ่ต้องกลับค่ะ พี่น้องหลายท่านก็ได้นำปู่อยู่เด้อค่ะ สำหรับพี่น้องที่เพิ่นอยากให้ค่าสมุดปากกาปู่ก็โทรมาหานำเชียร์เด้อค่ะเบอร์โทรกะศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องเพิ่นก็โทรมาหลายอยู่เด้อค่ะเพิ่นมาเอาสมุดบัญชีปู่ค่ะ คลิปนี้ก็สิไปตามต่องวดวันที่สิบสามมกราคมหกหกเนาะค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังเลขเล่าของปู่ขุนนำเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่ส่งแนวทางให้นำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเชียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังปู่กันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ๋อเจริญพรเจริญพร
ฝน
ว่าจังได้
ฝนเศร้าตกไว้ปู่บ้านเฮา
เจ้าเหรอ
โอ้หนาวบ่ค่ะปู่
คือมีดอก ว่าหนาวปานใดว่าหนาวปานเมื่อวานวันฝนตกมันหนาว
อื ม
วันนี้ก็ธรรมดาอยู่แต่ว่ามันยังครึ้มเรื่องบ่ตก
ค่ะ คือจักจักยามหยังเนาะปู่
ถ้ายามมันห้ำดอกม่วงนั่นแหล้วเนาะยามหยัง
โอ้ดอกบักม่วง
ห้ำดอกอยู่
ดอกบัก พ่อปู่ เลขแม่คือเขาคักแท้ เจ็ดคู่ค่ะ
ถ้าปีใหม่มานี่ ปีใหม่เขามานี่มันหา
ค่ะ
มันหาหาเท่นี่ละถ้าเริ่มปีใหม่มา
อื
มันก็แตกมาสามเที่ยวว่าแตกหลุดมันหลุดเที่ยวหนึ่งเที่ยว
ม
มันแตกที่แรกสิบห้ามันว่า
ค่ะ
ถัดมามันก็มาหลุด
อื
หลุดแล้วมันก็มาเข้าวังหนึ่งหันก็นี่ละรอบที่หาต่อต่อปีใหม่มานี่เด้
ม ค่ะ ค่ะปู่
เด็ก คันเลขเล่าต่อที่เฮ็ดมานี่มัน มันสิหลุดไปสิบสิบรอบมันสิหลุดไป บ่มีเลยสิหลุดไปรอบหนึ่งย่านปู่ย่านนะแต่มันเบิ่นมานั่นน่ะมันมาคู่นั่นน่ะมัน มันจังหลุดแต่ว่าหันส่วนมากคันมันบ่ มันบ่แตกก็วิ่งหลุดมันก็วิ่งหลุดได้ทั้งเทียก็ติดบนรางก็ติดหลุดติดตลอดนั่นน่ะลิดหลุดมัน
ค่ะ
หลุดบ่พลาดให้วิ่งตัววิ่งนั่นน่ะ
แม่นอยู่ปู่
บ่ค่อยพลาดดอก
เลขวิ่งบ่หลุดจักเทียค่ะว่าหันกะสุปู่ให้เจ็ดกับศูนย์ค่ะ กะเข้าเจ็ดเนาะปู่เจ็ดบนเจ็ดล่างป๊าดค่ะ
มันก็เข้าหมดละมันแต่หลุดมัน
ค่ะ
ขันวิ่งขันหลุดบ่ค่อยบ่ค่อยหลุดดอก แต่ว่าขันลังเทียวิ่งหลุด วิ่งหลุดวิ่งบ่มีก็เข้าจับคู่จังซี่แหมมันเป็นจังซั่นนะ
อื มค่ะ
มันลังเทียมันก็เป็นจับคู่แต่ว่า สิบนี่มันสิหลุดอยู่ประมาณเที่ยนึงหรือสองเที่ยเนี่ยต่อเฮ็ดมาเด้
ค่ะ
มันมันเฮ็ดมาโดนแล้วเด้
อืมค่ะปู่
จากมาโดนแล้วลาวพัฒนา
โอ้ อันความแม่น้ำโขงกะความฮอดไทยอยู่เนาะปู่เนาะมาฮอดเฮาอยู่ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เขาปีปีใหม่มาแล้วมันหารอบนี่มันได้สี่ สามรอบมันได้ สามรอบมันได้สองได้สองนี่มัน สี่รอบมันได้สามนี่มันดีแล้วดิมันลดหนึ่งนี่รอบที่ห้าแต่ปีใหม่ใหม่
แม่นอยู่ปู่
คันรอบนี้เขาไปอีกกับเขาเงาเลยก็ดีแล้วบัดนี้
ค่ะ
เบิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่า
อัน
ส่วนมากมันกับมันกับวันนี้ สามสี่ ก็กันสี่หางวัดดิเดี๋ยวมันมีทีเดียวเท่านั้นดิของปูนั่น
ค่ะ
อันลดลดทีเดียวมันก็มาต่อเลยดิ
อัน
แต่ว่าสิมาแบบแบบวิ่งขึ้นมาแบบจับคู่กับว่าจักจังสีหน้าแต่ว่ามันยัง คันลดลดทีเดียวย่านทับเปาก็ยังวะ
อืมอาทิตย์หนึ่งมีสามเที่ยเอ่อหลุดเที่ยเดียวก็ยังดีอยู่ดิปู่
มันก็สิหลุดมันก็สิหลุดอยู่อาทิตย์ใดลังเทียก็บ่หลุดเลยลังเทียลังอาทิตย์ก็เข้าถามไปเลยก็มี
เข้าสามมื้อเนาะปู่เนาะ
ไปหลุดอยู่อาทิตย์ที่สองที่สามไป สิบมีหนึ่งมีสองประมาณนี้ละ
อ
คันหลุดื
มสิบงวดหลุดจักสองงวดติปู่ประมาณนี้
แต่อยู่ประมาณนี้ละ
ค่ะ
บ่ขาดทุนจักเทียดอกผู้เล่น
<laughs> เลขปู่ประกบคู่ให้ก็บ่หลายค่ะ
มันประกบคู่กับซ้ำนี่คันเอา ทั้งบนทั้งล่างยังว่าสิบสองคู่คือก็เจ้าโอ้มันติดทุกงวดนั่นละ
ค่ะ
เห็นของกระเจ้าปล่อยมา ปาโต้จังไดมาให้หลายคักแท้เลขก็ได้ว่าอยู่
อืม ค่ะปู่
เลขเล่า
ค่ะ บาดนี้งวดวันที่สิบสามเด้อปู่บาดน้ำเชี่ยขอเด้อค่ะปู่
เอาตัว
ค่ะ เลขวินเนาะปู่บาดนี้มีบ่ค่ะปู่มื้อนี้
มีอยู่แต่ว่ามันมีมันมีเก้าตัวมันมีเก้าตัวก็เอาไปเลยเนาะตามเกมมันเนาะ
<laughs> เก้าตัว อันคันเก้าตัวคือว่าจับมาโลดปู่
เอามันก็ดิ้นให้ฮัเทีย ตัวจับมันก็บ่หลายตัวดีล่ะ
อืมอันคือจังงวด
แต่ว่าหัน หันฮัเทียปูจับให้บ่มักสมมติว่า
อัน
จับ จับตัวนี้โอ้อยากแปดสิอยู่ในนี่เก้าตัวมันว่า
ค่ะ
คันว่าในใจ เอฟ ซี มักแปดจังสิเสียเอา มักแปดจังสิขันมีสองบ่นอจังสิขันมีสองก็จับไปใส่รถจังสินะ
ได้ได้ค่ะปู่
ให้จับเองได้นั่นสั่นไหม
ค่ะ
สมมติว่าปูจับ วันนี้ปูจับสองศูนย์ให้ เขาเขาเจ้ามัก สองแปดจังสิมันมีแปดบ่นอกับมีแปดจังสิก็จับมาเลยนั่นแหละออกแยกจากสองศูนย์ออกมาเลยจังสิแม่เข้าใจว่า
เข้าใจค่ะปู่ <laughs> ค่ะ
เออ แต่ว่าขันจับกูมันก็บ่หลายดิแหละจับกูปูจับให้แต่พอปูกันออกมาดิ
เอา แม่นค่ะเลข
อันที่ว่าหลายตัวนั่นให้ให้ เอฟ ซี จับเอาเองอะนะเข้าใจว่า
ค่ะ
จับใส่กันเองเออ จับใน ในทักษะของตัวเองนั่นไหมทักษะของ
ค่ะปู่
เอฟ ซี เองนั่นไหม
ค่ะ
เจ้าว่าเลยอีกเอาละนะ
เอาโลดปู่เอาเลยค่ะ
มันเก้าตัวคนนี้เอาเก้าตัวก็เอาเก้านะตั้งแต่จับคู่บ่หลายบ่หลายเป็นเลขตั้งหลักดิว่าปานเลขเพียงนี่
ค่ะ <laughs> เอาปู่พร้อมแล้วค่ะบัดนี้
ตามมาติเอาเลขบนล่างได้เลขเคียงจับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ผมมีตัวหนึ่งเท่านั้นเลยนี่
โอ้ ปูบ่เอาหนึ่งมา
<laughs> ขาดหนึ่งไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
คือว่ามันมามาไหมหนึ่งไหมบ่มี
ค่ะ
ใครมันมากกับลักลอยรถ
โอ้
ดีบ่ดีบ่มาเลย
สองตัวบนบัน
แต่ว่าเก้าตัวนี่มา
ค่ะปู
สองตัวมีสองศูนย์
สองศูนย์
สามสี่
สามสี่
สี่ห้า
สี่ห้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เก้าหก
เก้าหก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ขาเลขสามตัวบัดนี้
สามตัวบนเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่านี้
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
สี่ตัวก็มี
สี่ตัว ค่ะ
แปดสามสองศูนย์
แปดสามสองศูนย์
สามแปดสองศูนย์
สามแปดสองศูนย์ค่ะ
วิ่งรูด
วิ่งรูด
สองกับศูนย์
สองกับศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ไม่มีหลุดอันนี้ค่ะวิ่งรูดค่ะท่านผู้ชม
รูดให้รูด
ค่ะ
รูดมันจังหมัดขันวิ่งธรรมดาก็แล้วแต่แต่ว่ารูดนี่มันมีสิทธิ์ จับติดคู่กันว่า
ค่ะ
รูด อันวิ่งธรรมดามันก็ได้จะวิ่งซื่อๆ
ตัวกลมค่ะปูบ่าเนี่ย
ตัวกลมสองศูนย์
ค่ะ สองศูนย์
ตัวกลมมือนี่ให้มีให้สองคู่เด้อ
โอ้ค่ะหมู่บ้านกับสองคู่ค่ะปู เมื่อก่อน
กลมสองศูนย์
ค่ะ
กับเจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชม
มันนั่นเป็นตัวร่องตัวกันทั้งนั้นที่ว่าบ่ได้กลมอยู่ในกลม
ค่ะ
สามตัวสักสีทอกันเด้อ
สามตัวสักสีทอกัน ค่ะ
ทอกันหมดบ่มีตัวใดเด่นเกินตัวใด
ค่ะ
สามตัวสี่ตัว
อ๋อปู
ตัวเด่น
ปูเอาตัวกลมเอ่อตัววิ่งลูดกอดกันตัวนี้ค่ะปู
อืมมันก็เรื่องเทียมมันก็กอดข้อกันมาเลยไหม
อืมค่ะ
มันบ่กอดข้อกันมามันก็ไปกับตัวอื่นว่านี่ก็สมมติว่า งวดนี้ศูนย์มาหลายก็คือเน้นให้ มันมันสิติดศูนย์หลายกว่าติดสองนะสองมันมากกับศูนย์เท่านั้น
ค่ะสอง
แต่ว่ามันก็เป็นตัวเด่นของมัน
ค่ะ
แต่ว่า คันตัวได้ติดศูนย์อัดเลยนะนะเดี๋ยวนี้บอกเอฟซีเลย
อืม ตัวใดติดศูนย์อัดเลยนะคะงวดวันที่สิบสาม
ได้ ได้ได้ล้นเลี่ยเงิน ขี่ขับแม่น้ำโขงได้ล้นลำเลี่ยพุ่นละ
โอ้
มีจำนี่ละ
ค่ะ ค่ะ เอา ค่ะ
มีจำนี่ละเด้อ
ค่ะปู่ น้ำเชียกสิรบกวนปู่ซ้ำนี่แล้วค่ะปู่บาดนี้
อ้าวอ้าว
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ้าวเจริญเจริญ
เอาค่ะท่านผู้ชมเอ่อ งวดวันที่สิบเอ็ดปู่เพิ่นก็เน้นถือเนาะเก้าเจ็ดค่ะเพิ่นก็เน้นสองคู่เจ็ดศูนย์กับเก้าเจ็ดค่ะงวดวันที่ผ่านมาค่ะงวดนี้เน้นสองศูนย์กับเจ็ดแปดค่ะ <laughs> เลขกัน เลขตัววินเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งถึงสิบสไปขาดตัวหนึ่งค่ะหนึ่งถึงเก้าค่ะ เพิ่นก็ว่างเลขหลัก พี่น้องเบิ่งตัวประกบคู่ปูเด้อค่ะมันบ่หลายคู่ค่ะ มันเป็นสูตรของเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านลาวพัฒนาของปู่ขุนงวดวันที่สิบสามมกราคม หกหกเวลาออกสองทุ่มครึ่ง โชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชมอยากได้ต่องวดต่องวดจังสี่เนาะค่ะจักสิบงวดจังค่อยไปรุดเทื่อนึงจังค่อยดีอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ